ครับผม ตอนนี้ก็ วิวข้างทางก็สวยงามครับ ครับเนี่ยถนนขึ้นดอยอ่างขางครับ ใครยังไม่เคยมาก็ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ก็แนะนำให้ขึ้นมา แต่เป็นอันตรายครับตรงนี้ทาง ขึ้นเขาแล้วก็หักศอกครับ ตรงนี้เป็นค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องใช้แต่นะครับ ไม่มีรถครับ ขึ้นเขาแล้วก็หักศอกนิดนึงครับ ค่อนข้างจะอันตราย ขึ้นไปขึ้นไปครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง นิดนึงครับที่นักท่องเที่ยวบางคนก็ ลงมาไม่ได้ใช้เกียร์ต่ำหรือว่ารถเบรกไหม้ครับ ก็อันตรายจุดนี้ สำหรับรถที่อันตรายเนี่ยก็จะเป็นรถเกียร์ออโต้ครับผม ครับ ก็ขึ้น นี่ค่อนข้างง่ายแต่ลงนี่ลำบากหน่อยครับ ครับผม ครับขึ้นครับตรงนี้ขึ้นยาวยาวยาวประมาณ 2-3 กิโลครับ ขึ้นอย่างเดียวครับ อ๋อขึ้นอย่างเดียวครับผม ครับตรงนี้สำหรับ ที่พักสำหรับรถที่คันไหนที่เบรกไหม้ก็จะทำที่พักไว้ข้างทางครับถ้าเบรกไหม้ก็ รอประมาณ2 ชั่วโมงครับ กว่าจะขึ้นเนาะ นี่ก็ทางขึ้นเขาทีหนึ่งครับ มาครับไม่มีรถสวนแล้วขึ้นมาครับผม รถมอเตอร์ไซค์ ครับ วันนี้โล่งครับไม่มีรถเย็นสบายครับ เพราะว่ามัน หลังวันหยุดแล้วครับคนก็ไม่ค่อยเยอะแล้ว อันนี้ที่จอดฉุกเฉินครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเบรก ไหม้หรือว่ายังไงครับวันนี้จอด ครับเพราะว่าลงมายาว เหลืออีก10 กิโลครับผมดอยอ่างขาง อีก10 กิโล นี่ก็เป็นที่จอดสำหรับเบรกไหม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้จะชันมาก ครับ ครับทางนี้จะเป็นทางขึ้นชันๆครับ ทางขึ้นชันมาก ครับ ทางขึ้นชันมากคราวนี้ครับก็ หวาดเสียวหน่อย โอ้ ครับ ทางชัน 8% นะครับป้ายบอก ครับ ก็จะ รู้สึกว่าจะ น่ากลัว ก็ ระวัง ครับขึ้นอีกครับขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นเกียร์หนึ่ง ถ้ารถที่ไม่ใช่ เครื่องวีก็ลำบากหน่อยครับแต่ว่าขึ้นได้สบาย ครับ ขึ้นอีกแล้วครับ ตรงนี้ ทางโค้งลาดชันสูงครับควรใช้ระมัดระวังอีกแล้ว ครับนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่คอยตรวจ นี่ขึ้นหักศอก หักศอกอีกแล้ว หักศอกขึ้นอีกแล้ว นี่ บริการนักท่องเที่ยวครับ เอาละคันไหนที่เบรกไหม้ก็จะจอดข้างทางครับ ครับขึ้นชันครับ บริการนักท่องเที่ยวนี่ครับผม นี่ขึ้นอีกแล้วครับ เราก็จะมาใกล้จะมาถึงดอยอ่างขางครับมองเห็นไปข้างบนนะครับ ใช่ครับ ข้างทางบรรยากาศสวยงาม ครับขึ้นอีกแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ทางลาดชันต่อเนื่อง2 กิโลเมตรครับเอาอีกแล้วครับ ข้างทางก็บรรยากาศ สวยงามครับ ตรงนี้ขึ้นอีก2 กิโล ขึ้นอย่างเดียวครับชันชัน สังเกตข้างทางจะมีขี้หิน ก้อนหินวางไม่หนุนล้อครับเพราะว่าตรงนี้ขึ้นยาว นอนไม่หนุนล้อเวลารถจะไหลครับ จากข้างล่างไปครับ อันนี้ก็หักศอกครับผม หักศอกขึ้นนะ ศอกขึ้นครับ นี่ก็ค่อนข้างอันตรายครับตรงนี้ครับ น่ากลัวนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นรถที่ขึ้นมา ครับ ขึ้นบนครับ ครับผม มอไซค์ก็มาครับ ขึ้นอีกแล้ว ครับผมบนดอยอ่างขางก็จะมีแยกไปเชียงดาวด้วยอำเภอเชียงดาว เลี้ยวขวาอ่างขาง ถ้าไปนั่นก็ลงอำเภอเชียงดาวเลย ก็จะมีท่านเจ้าหน้าที่ คอยตรวจ นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทหารครับ คอยสกัดยาเสพติด อีก100 เมตรก็จะถึงจุดชมวิวครับ ตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะมากางเต็นท์กันเยอะ นะครับ กางเต็นท์แล้วก็ชมวิวครับ นี่ก็เป็นเสาวิทยุ สื่อสารผ่านดาวเทียม
ไอ จะไปลงตรงไอพระธาตุอ่างขางหน่อย นานไหม เดี๋ยว ชมวิวนี่เหรอ เออ รอบนรถก็ได้เนี่ยลงไป
ตอนนี้ขึ้นมาครับนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับ กับจุดชมวิว เยอะ มีหน่อย ร้านค้าก็เยอะ เรา รถก็จะเยอะ ครับก็จะจอดไปดูจุดชมวิวครับผม โอ้ป้ายนี้มาจากปราจีนบุรีครับผม ก็มาไกลพอสมควร โอเคครับผมถึงแล้ว เราก็จะมาดูจุดชมวิวกัน